ขนมของใคร คลืนคลืนปลื้ ฮ่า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  บอยล่าเริงดีนะ ฮ่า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 ฟิว มาเที่ยวบ้านญาติที่ต่างจังหวัดก็ดีแบบนี้แหละค่ะ ในเมืองไม่ค่อยมีที่วิ่งเล่นเท่าไหร่ เอ๊ะ นะครับ นี่ขนมของใครหรือทำไมเอามาวางตรงนี้ล่ะ ขนม เส้น กุมารนะจ๊ะ ที่นี่ตากับยายเชื่อเรื่องกุมาร เลยเลี้ยงกุมารทองไว้ เผื่อ ให้มีโชคลาภนะ แล้วไหนล่ะครับกุมารทอง โน่นไง อยู่บนนั่นแหละ บอยตัวเล็กมองไม่เห็นหรอก มันสูงนะลูก ครับ ไร้สาระชะมัด ยุคนี้แล้วยังเชื่อเรื่อง พูดผีปีศาจกันอีก กล้องมืดมาก เลย ติ้ง ตึกตึก ตึกเค เอ๊ะ เสียงอะไรกัน เฮ้เฮ้เฮ้ตึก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  เอ๊ะ สงสัยจะตา อ้าว ไฟก็เปิดไม่ติดอีก จอ แหม ตื่นกลางคืน แบบนี้หิวทุกที หา อะไรหม่ำหน่อยดีกว่า ตึกตึก แอ๊ก ว่า มีของกินแค่นี้เอง มีขนมอีกไหม จริง ครับ ว้าว ยังอยู่ครบ งมงม ขนมของหนู อย่าแย่งขนมของหนู ค่ะจบไปแล้วกับผีไทยนะคะ จะเห็นมือก็ขอโทษนะคะ ค่ะก็จะเสียงแทรกก็ขอโทษนะคะ ตอนขนมของใครค่ะ ของ ซิลินนนที เรื่อง ศิริน ภาพหรือไม่รู้มันมีแค่ อยากรู้แล้วค่ะ ใครวาดภาพนี้นะคะ นี่ค่ะช่วยกดไลค์ ช่วยกดไลค์แฟนเพจเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ติดตามคลิปใหม่ๆได้ในช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ